ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะที่เข้ามาดูคลิปนี้นะก็เป็น
ครับ
Little Big Planet สาม นะครับ ใน part ที่สองแล้วนะ อยู่กับพี่ตอมเมงแล้วพี่เนกิมเดิม
เย่
เย้นะโอเคมาลุยกันเลย นี่รอโหลดแป๊บหนึ่งเออมาแล้ว มาแล้วเออ
มา
เพื่อ
ซ้ายทางซ้ายมีของเก็บ
โอเคเฮ้ยอะไรอ่ะ
ไปเร็ว
อะไรอะไรอะไร
ยาเราล่วง
อ๋อยานล่วง
มามาไป โอ้ลายลายบอกมันแบบไอ้นี่เลย
โดด
วู
อ่ะ
เว้
โอ้
้
ย
ยล่วงล่วง พี่ล่วงอ่ะตายแล้ว
<laughs>
อ้าตายไปแล้ว เกิดใหม่ไงวะ เกิดใหม่ยังไง
มันมันต้องมีจุด checkpoint ก่อนอ่ะ
ใช่เดี๋ยวมันต้องรอจุด checkpoint ต้องไม่เก่งข้างบนด้วย
มาถึงสไลด์ลงเหวแล้ว
นี่ไงอ๋อมันดูดขึ้นได้ นี่ไงพี่มาแล้ว
นี่ไงมาแล้ว
โอเค
อย่าเพิ่ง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 มานี่ก่อนมานี่ก่อน
อ๋ออันนี้อันนี้
มันยังมีเป่าอยู่
หมุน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 
อ๋อ
ไปเร็ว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 
อ้า ล่วง <laughs> เก็บเลยเก็บเลยไม่เป็นไร พี่เป่าเป่าข้างบนเร็วเป่าข้างบน
แกก็แกก็ checkpoint ดิสุดท้ายอ่ะ
เป่าเป่าพี่เป่า
เอาไปไหนเนี่ย
เป่าไปข้างบนมาให้มันไปตีลูกไอ้นั่นลงมานั่นไงลงมาแล้ว
ปึ๊บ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 เออหมดยังวะ
มาเร็ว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 
มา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 
เออ
ไป
โอเค
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs> เฮ้ยโดนตีกระเด็นเนี่ย
<laughs>
โดนตีตายเหย
ไปไงอะ
ไป
ไหนต่อ
เฮ้ย
เฮ้ย
เราน่าจะต้องขึ้นไปข้างบนแหละถูกแล้ว
ทำไมมันชอบเก็บปืนเอง
ไป
จะล่วงกันตรงไอ้กระดอนเนี่ย
อ่ะรอรอ
<laughs> อ้าว
อ้าว
<laughs>
โอ้
เอ้า
เอออ่ะขึ้น
ขึ้นมาเร็ว
โอเค
เดี๋ยวเป่าไว้ให้เดี๋ยวเป่าไว้ให้ กระโดดมาเลยกระโดดมาเลย
โอ้ยเป่าพี่ไม่ได้
<laughs> อ่ะ
มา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 ไปไปไปโอ้
ไปต่อ กระโดดเกาะนะหนึ่งสองอ้าวพี่ต้อมเอง
นี่อะไร <laughs> โอ้ยพี่หล่นไปแล้วอ่ะ
อ๋ออ๋อ มันกลับมาให้ใหม่
อ๋อพี่ตายอีกแล้ว
นี่ checkpoint อันใหม่มาแล้วไป
หนูมันเป็นหนู
ได้ไม่ได้ไม่ได้
นี่ขึ้นไงเนี่ย
นี่กระแทกกระแทกล้มได้กระแทกล้มได้ โอ้ยจะโดนทับ <laughs> พี่ตอมเมงลงมาก่อน
เฮ้ย
ลงมาก่อน <laughs> เดี๋ยวไป checkpoint ก่อน ตอมเมงลงมาก่อนอ้า เย็นยังไม่อยากไป อ่ะไปไปเลยไปเลย
ไปแล้วเห็นแล้ว
รอฮะ เราต้องรอ checkpoint นะ ตายโคตรง่ายเลย เอาเอา
อ้าวพี่ต้อมเองพี่ต้อมเองมากระโดดทางนี้ก่อนเร็ว กระโดดปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป
นี่ไงนี่ไง
ปีนขึ้นไปพี่ไม่ปีนอันขวาอันขวากระโดดกดอันหนึ่ง ปีนขึ้นไปเร็วพี่ไปกระโดดทางซ้ายสิไปกระโดดทางซ้าย เออตาย
ทางซ้ายมีอะไรวะ
ไม่กลับมาทางเดิมไงมา
อ้าว
อ่ะมามามา checkpoint checkpoint
โอ เคไป
เอามามาเร็วเร็วเร็ว ขึ้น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 
รอเขาด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูโดนแดด
อึ๊บอ๋อ
อ้า
ลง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 
ไปเลยไปเลย ไปเลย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 พี่พี่ไปเลย
ลง ลงตรง ลงตรงนี้ไม่ได้ลงตรงนี้ไม่ได้ เร็วเร็วเร็ว
กด อา หนึ่งพี่
อ่ะหนึ่งอ่ะหนึ่งอ่ะหนึ่ง
แต่ไม่ปีนไม่ปีนไม่ปีน
ลืมตลอด
เก็บข้างบนด้วยนะดูดดูดลงมาดิดูดลงมา
มันไม่มีอะไรนะ
หรออ่าโอเคไปเลยก็ได้
มา
ไป
ฮึบเออ
นี่คุณแม่มาแล้วว้าว
เป่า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 
ต้องเป่าต้องเป่า <laughs> อ่ะ มาเร็วเร็ว
เครื่องแรงเครื่องแรง
ไปกระโดดไปทีละคน รอเขาซอยคอยแน่ไปแล้ว
โอเคไป
โอเค
ไป เฮ้ยอย่าเพิ่งพี่เพิ่งเกาะพี่เพิ่งเกาะ
อ๋
อุ้ยเกือบแล้วมันร้อนไปเลยไปเลยไปทีละคน
อ
ไปไปก่อนเลยเดี๋ยวเป่าไว้ให้
เร็วเร็วเร็ว
ไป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  มันเป็นไอเหมือนที่ทำขนมปังมันร้อน เป่า ปล่อยให้มันเย็นอ๋อไปเร็วไปเลยไปเลยไปเลย
อ๋อไปไปไป ไปไหนต่อ
นี่ไง
มาทางนี้ดิ
เป่าต่อ
เป่าเออโอเค
นี่ อืม
เป่า
นี่อะไรเนี่ยนี่ โอเค
เฮ้ยเร็ว เดี๋ยวโดนดีด
เฮ้ยของ
กระโดดขึ้นไป
เออ
checkpoint
ข้างบนข้างบน
อื่นหรือเปล่าวะ
เฮ้ยไปไหนของหาย
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้มีทางลับมีทางลับ
อ๋อ
เนี่ยไออันเนี้ยไม่รู้เอาไงวะ
เป่าเป่าเป่าปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ยอ๋อรู้แล้วรู้แล้วอยู่อยู่เฉยๆก่อนต้องดูดต้องดูดดูดประตูดูดหน้าต่าง
อ๋อฮะ
แล้วปีนขึ้นได้ไหม
นี่ไงนี่ไง นี่ไง
ปึ๊บปีนไม่ได้เอ๊บเอ๊บ
เออไม่ได้ไว้ไปดีกว่าปะ
อ๊บ อ๊บ
ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย เฮ้ย
มีของอยู่ข้างล่างอ่ะ <coughs> เฮ้ยเออ
เอ้ย
ฮึบ
หนึ่งสองสามไป อู
โอ้โห
เฮ้
้
ย
ทางซ้ายทางซ้ายก่อนทางซ้ายทางซ้าย
ทางซ้ายโอเค
เอาเหลืออีกอันหนึ่ง อ้าว
เอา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 
<coughs> อ่ะแล้วทางนี้อ่ะ
ลงมาเร็ว ต้องมาเริ่มใหม่
ทางนี้
ต้องมาเดินใหม่
ลากคนอื่นเข้ามาลำบากด้วยเนี่ย
กระโดดลงมาเร็ว
โอเคอันนี้ไปละ
ไปเลย
ทึบไป
เฮ้ย
บอดี้ง
ปึ้ม
ปึ๊บอึ๊บโอ้โห
เฮ้
เอ้ยเอ้ย
ย
เอาไปเลยไปเลย
ใครโดนต้ม
เช่วยของด้วยเร็วเช็คไว้เร็วเร็ว
กระโดดเก็บนี้ก่อนพี่พี่อันนี้ก่อนเฮ้ย
อย่าเพิ่งห่วงของห่วงชีวิตกูก่อน
<laughs>
จึ๊บอ่า ไปไหนละโอ้ แล้วตอนนี้อ่ะ
นี่ป่ะเราขึ้นไปข้างบนกัน ซ้ายก่อนนะซ้ายก่อนนะ
เข้าเตาเผากันหมด
อ้าว
อ้าว
ไม่
อ้าวเจอแม่มดอ่ะ ทำไรอ่ะ
อ้าล่วง กระโดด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 ก่อนเร็ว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 กระโดดก่อนตรงกลางพี่อ้าเออ
เอาทำไมทำไมเหลือรอด
ตะเมงไปเร็วพี่ตะเมงกระโดด
เหลือรอดคนเดียว
ตะเมงสู้ๆ
เหลือรอดคนเดียว
โดนบีบตาย
เอามา
ทางซ้ายมีไหมทางซ้ายทางซ้ายมีสามก้อน นี่ไงสองก้อน ไป
เมื่อกี้กูตายอยู่ดีทำไมเหลือไปกลายเป็นความหวัง
ไปเร็ว กระโดดทางซ้ายนะทางซ้าย อ้าวอ้า ตาย
โอเค เฮ้ยอ้าว
มาแล้ว เป่าเป่าเป่าเร็วเป่าเร็ว
เป่าด้วยดูด
เอ้ย
เฮ้ยเป่าแมวเป่าแมวเป่าแมว
อ๋อ
เป่าแมวเป่าแมวเป่าแมว
เฮ้ยเป่าในทางเดียวกันเว้ย
แมวย่างแมวย่าง
เป่าในทางเดียวกันขอร้อง
อ้าวผ่านแล้ว
ผ่าน โอ้ย
ไปต่อนะฮะอีกด่านหนึ่ง โอ้อะไรอ่ะ เก็บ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 
ไป
อะไร อะไรอ๋อไปทีนี้
What the เอา
อ๋อ อันนี้
อะไร
อันนี้เป่าเป่าไปเรื่อยๆเป่าไปเรื่อยๆแล้วก็กระโดดมารอกระโดดงี้มารอกระโดดงี้กระโดดปึ๋ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปทางนู้น
อะไรไม่เก็บของตรงนั้น
พี่ตาเมง เออตายแน่นอนเออ
เขาลงมากันหมดแล้ว
ไม่มันเก็บของข้างบนได้ไง
เฮ้ย
ทางซ้ายอ่ะ
ทางซ้ายมีของอะไรเปล่าไม่มี
ไม่มีไปเถอะ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
แล้วเราจะคิดถึงเน
มาแล้ว โอ้ย
อ๋อ
What the
โอ้อะไรอีกอ่ะ
โอ้บอสบอสบอสแล้ว
โอ้
อุ้ย
โอ้ โอ้โห
ยัง
อันนี้ต้องเป่าเป่าให้ข้างๆร้อนแล้วพอมันเอามือลงมาให้เราหลบให้มือมันไปโดนที่ร้อนๆมันอ้านี่โดนทุบก่อนเลยตัวแรก
เออ อะไรโดนละ
เนี่ย
อ๋อโอเคโอเค
เนี่ยกระโดดกระโดดนะกระโดดวู
เอ้ย
เรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้ครั้งนี้ โอ้ยโอ้ยของเก็บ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 ของ โอ้ยมีดเป่า มีดเป่ามีดเป่าเป่าทิ้งไปเป่าทิ้งไป
อืมไปไป
กระโดดหลอดเตรียมกระโดด กระโดดเอ้ย
โอ้โห เอ้ยเป่าเป่าเป่า
เป่าเป่า
เฮ้ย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 มาแล้ว
เฮ้ย
เอ้ย
เรียบร้อยของของเก็บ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 ของ
โอ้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 
เก็บของเก็บของเก็บของ
โอ้โหเฮ้ย
โอ้ยมีดเป่าไม่ต้องเก็บ โอ้ยเขาไม่เอาเขาไม่หิวเขาไม่หิว
ตายตาย
ของ standby ไว้ ของ standby ไว้
โอ้ยเอือ สลางสลายหายไปในพริบตา <laughs> โอ้ย
เกิดมาก็ตายเลยไม่ต้องขยับเลย
โอ้ย เออ
อะไรอ่ะ
อ้าวชนะแล้ว
เอ้าเฉยโอเคฮะวันนี้เราก็จบพอนี้แล้วกันนะครับแป๊บเดียวสิบสามนาที
<laughs> เร็วมาก
มาให้ดูสั้นๆนะมันมันสู้บอสไงมันแป๊บเดียวบอสมันกากเงี้ย
นี่
เออตายเป็นสิบรอบบอสกาก
<laughs>
โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้านะครับผมไงก็ฝากช่องพี่เนกกี้กับพี่ต้อมเมงด้วยนะฮะ
ครับ
ครับผม
พี่ต้อมเมงบอกว่าถึงแสน sub เดี๋ยวพี่พี่ต้อมเมงขับรถไถมากรุงเทพ
ขับรถผ่านมากรุงเทพตัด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 
<laughs>
อะไรเอ๊ะ มีงี้ด้วยเหรอ
โอเค <laughs> เป็นเป็น challenge ใหม่นะ
challenge อะไรวะ
<laughs> เพื่อเราตั้งให้พี่โดยเฉพาะ
โอ้งานเข้า
โอเคไปแล้วบ๊ายบาย
เอาโอเคจบคลิปจบคลิป
บ๊ายบายครับ
บายครับผม